มาออกแล้ว ขณะนี้อมเพียงเป็นตัวนำมณีชัยวงศ์ที่สองซิลิอุสที่สามต่อไปเป็นขวัญใจปีโป้ ที่ป้ายสาม โอมเพียงเป็นตัวนำมณีชัยวงศ์ที่สอง ซิลิอุสที่สาม ที่ป้ายสาม โอมเพียงยังคงเป็นตัวนำมณีชัยวงศ์ที่สอง ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง โอมเพียงยังคงเป็นตัวนำมณีชัยวงศ์ที่สอง ขวัญใจปีโป้ที่สาม ขณะนี้ อมเพียงเป็นตัวนำ ขณะนี้อมเพียงเป็นตัวนำขวัญใจปีโป้ที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่6อมเพียงหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 2.73 วินาที ขวัญใจปีโป้หมายเลข2ที่สอง เวลาวิ่ง1 นาที 3.15 วินาที